สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับนาย Double X นะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับนาย Double X นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการสอนเชิงหนาของตัวละครโอเมนนั่นเองนะครับเป็นตัวละคร ยอดฮิตนะครับบน rank ทุก rank นะครับซึ่งเป็นตัวละคร offlane ที่นึกอะไรไม่ออกบอกโอเมนก็ได้เลยนะครับเป็นตัวละครที่หยิบได้แทบจะทุกเกมนะครับยกเว้นแบบคือบางเกบางตัวอย่างเงี้ยโอเมนแบบส่วนมากมันชนะหลายตัวมากเลยนะแต่ตัวที่มันข้อยกเว้นที่มันสู้ไม่ได้เลยจริงๆเนี่ยมันจะมีอยู่สองตัวคือ มันจะมีฟอร์เรนกับอาเลนนะที่ผมเล่นมาแล้วผมเจอมาแล้วผมแบบแบบสู้ยากมากเลยนะฮะถ้าเราจะไปดวลเดียวกับตัวละครสองตัวนั้นนี่คือโอเมนนี่คือ เป็น choice ที่ไม่น่าเลือกเลยนะ <laughs> สู้คือสู้สองตัวนั้นไม่ได้เลยนะครับประมาณนั้นนะไอเทมของโอเมนผมจะออกประมาณนี้เลยนะครับคนอื่นเล่นยังไงไม่รู้แต่ผมเล่นอย่างนี้แล้วมันรุ่งนะครับมันไม่รุ่งลิ่งนะครับแต่มันรุ่งเรืองนะเฮ้ยเป็นไงนะครับพลังแฝงนะผมเอาเป็นนกกระจิบนะครับ <laughs> ผมเอาเป็นอันนี้นะครับเป็นลด cooldown skill damage ลง สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราเป็นโอเมนนะครับเราไม่ได้มีของลด cooldown อะไรเยอะขนาดนั้นอะลด cooldown มีกี่ชิ้นสองชิ้นนะครับเป็นชิ้นดาบลด damage นะครับแล้วก็เป็นทรอยอะไรประมาณนี้นะครับยิ่งถ้าเกมไหนเจอ mage แบบสายเรื่อยๆ poke เรื่อยๆอะไรเงี้ยแบบ damage เรื่อยๆก็อาจเป็นไกอาอาจจะไม่มีลด cooldown อะไรก็ได้ก็เอาเป็นอันนี้นะครับเป็นลด damage สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เป็น Holy Verdict นะครับแล้วก็เป็นนกกระจิบนะครับ Holy Summoner แล้วก็เอาเป็น Devourer นะครับเอามาฆ่า assist เนี่ยก็จะได้เลือดนะครับแล้วก็เอาเป็น Bone Cutter นะครับได้รับต้านสถานะ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือ โอเมนเนี่ยเวลาถ้ามันได้ตีเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นตัวละครที่โคตรโหดโคตรอันตรายในใน fight นะครับประมาณนั้นเลยนะครับโอเคส่วน rune ผมเอาเป็น rune ความเร็วโจมตี ยี่สิบหก นะครับแล้วก็ใส่อัตราการคีมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะใส่เป็น Awake สิบ นะครับ Spirit สิบ แล้วก็เป็น Dragon Claw สิบ ประมาณนั้นนะครับส่วน skill ผมแนะนำให้ใช้ Flicker กับ Weak เท่านั้นนะครับ Execute อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะถนัดนะแต่ถ้ามือใหม่ที่หัดฝึกเล่นให้ฝึกใช้ Execute กับ Weak ให้คล่องก่อนนะครับแล้วค่อยไปใช้ skill อื่นโอเคสำหรับไอเทมพลังแฝงและ rune ของ Omen ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับเราเราตัดเข้าสู่ในเกมดีกว่าครับไปเลย let's go โอเคตัดเข้าสู่ในเกมกันแล้วนะครับสำหรับ Omen Offlane นะครับว่าเราเนี่ยจะเล่นได้หรือเปล่า <laughs> แล้วเกมเนี้ยผมไม่โคตรแจ็คพอตแตกเลยไม่เจออเลนนะโอ้ยอะไรมันจะดวงซวยขนาดนี้นะครับแม่งแบบกดมาแล้วแม่งเจออเลนสวนนะแตกเลยนะครับผมออกเป็นรองเท้าเกราะละกันนะครับคือเราไม่อยากโดนอเลนฟันฟรีอยู่แล้วแม่งฟันแบบฟรีมากๆนะครับเราออกรองเท้าเกราะมาลด damage ในการโจมตีปกติของเขาสักหน่อยก็ยังดี ถ้าเราเจออเลนนะครับบอกย้ำไปเลยนะครับอย่าไปตีสู้กับมันเด็ดขาดเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแม่งฟันแล้วโอ้โหดูเลยโอเคหลบหลบหลังมาซะหน่อยมัน <laughs> ถ้าเราไปยืนค้างให้มันตีเดี๋ยวเราจะเลือดลดแล้วมันจะแบบ เสียเลือดในเลนจนเกินเหตุนะครับประมาณนั้นอย่าไปยืนตีกับมันเรารอเพื่อนมา gank อย่างเงี้ยอ่ะได้นะครับเฮ้ยเอาเพื่อนมันใส่เอาโอเคต้นเกมอย่างนี้พอใส่ได้ครับแต่ถ้าแบบพอมันเอาโอเคหลบอยู่หลังมันไว้ครับเวลาสู้กับอาเลนหลบอยู่หลังมันไว้หลบอยู่หลังมันไว้อาจจะตายแล้วเอาฟิกเข้าไปเลยเรียบร้อยโอเค เก็บ first blood แบบสวยๆครับคือถ้าเพื่อนมา gank ก็ ไหวอยู่เพราะไหวนะครับคือคือโอเมนถ้าเจออาเลนเนี่ย การแก้ที่ดีที่สุดคือต้องรอเพื่อนมา gank นะครับ <laughs> มันไม่สามารถโซโล่อาเลนได้จริงๆนะครับยิ่งแบบอ่ะคืออาเลนเนี่ยมันจะขี้หมูขี้หมายังไงมันก็แบบตีธรรมดาสู้โอเมนชนะอยู่แล้วนะครับคือโอเมนมันไม่มีเด้งเลือดนะครับ นะ แล้วแถมอาเลนที่เขาแบบ skill หนึ่งช่ำๆอะไรอย่างเงี้ย skill หนึ่งแล้ว skill สองมาต่ออีกสมมติอ่ะเขา skill หนึ่งฟันเราใช่ไหมแล้วเราอ่ะเดินไปด้านหลังเขาเพื่อหลบเลี่ยงจาก skill หนึ่งไม่ให้ skill หนึ่งเขาฟันโดนเราเต็มเต็มแบบเต็มเวลาเออแล้วเขาอ่ะ skill สองมาอีกเงี้ยให้ skill หนึ่งเขาโดนทุกเม็ดเลยอะไรเงี้ยมันก็จะสู้ยากกว่าเดิมอีกนะครับโอเมนคือมันเป็นตัวที่แบบ แพ้ทางไม่ไหวนะครับ <laughs> เราก็รอรับ wave creep อย่างนี้เลยครับโอเคการเล่นโอเมนนะครับเคลียร์ wave creep ก็ skill หนึ่งกระตุกให้โดน creep หลายๆตัวนะครับมันจะได้ลดเลือด creep ไปไวๆโอเคแต่ถ้าสมมุติถ้าเราเดินเลนอย่างเงี้ยแล้วเราไปเจออาเลนดักพุ่มเนี่ยแล้วถ้าเราโดน ulti เปิดก่อนเนี่ยเรา skill สองค้างไว้เลยแต่รอจังหวะที่อาเลนมันกำลังจะลงพอดีนะครับ เวลาเราเจออาเลนเราต้องกะจังหวะสักหน่อยนะครับในการกด skill สองเพื่อลด damage ของ ulti นะครับประมาณนั้นเลยหรือว่าเราอาจจะคิดว่าแบบ ulti ไม่แรงหรอกนะครับเก็บไว้ใช้ตอนเจอแบบ skill หนึ่งลำดีกว่านะไอ้เงี้ยผมโอ้โหผมลองใส่ดีกว่า คือเมื่อกี้เขาเสีย skill หนึ่งไปละ ไนท์เพจมาแล้วด้วยเออมาเดโอ้โหโอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ยไหวปะไหวปะโอ้แล้วมันเด้งเลือดจะโหดโอ้มันกดวีคด้วยเฮ้ยเกินไปโอ้โห เกินไปพี่ชาย เออโอ้โหแม่งแบบเด้งเลือดโหดแบบเหมือนโปร แม่งผมเจอตัวแบบแพ้ทางด้วยนั่นเองนะครับ นะ สองชิ้นแรกที่ผมจะออกเป็นก็คือ Knight's Plate กับรองเท้าเกราะนะครับคือเอามาลด damage กายภาพนะครับอุ้ยโอเคเนี่ยผมกด skill สองเพื่อลด damage นะเพื่อไม่ให้เขาแบบฟันตอดเลือดเราเยอะเกินไปนะครับเราต้องใช้ skill สองโอเมนให้เป็นนะครับกะจังหวะลด damage ให้ถูกแล้วเราจะแบบเขาเรียกว่าไงบริหารเลือดได้ดีมากนะถ้าโอเมนมันมีเลือดเยอะมันก็จะแบบเอาไว้ข่มศัตรูได้นะว่าแบบเอ้ยมึงจะยืนตีสู้กับกูจริงหรอกูเลือดเยอะกว่ามึงนะอะไรประมาณนี้นะครับนะ โอเค เวลาเล่นโอเมนยืนเลนใช่ไหมเราไม่มีอะไรทำเราก็แบบช่วยป่าฟาร์มนะครับแล้วเกมนี้เอลสุปะอะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมมันต้องมาเจออะไรอย่างงี้ด้วยมันทำไมมันแปลกๆวะเฮ้ย โอเคเราเคลียร์ creep ไปโรไปเลยครับ ถ้าเอลสุมันไม่มีอะไรตอนนี้กี่นาทีแล้วสามนาทีมันจะเอาบ้านเลยเหรอโอเคเอาก็เอาวะ เอาก็เอาวะเฮ้ยอาเลนมาแล้วเพื่อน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 อาเลนมันมาแล้วถอยกันดีกว่าไหมเพื่อนมันจะดีเหรอโอ้โหแล้วเอลสุมันเอาสุดอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาเยอะผมสับ skill หนึ่งเข้าไปเลยอุ้ยโอ้โห
No! God, please, no! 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 No!
แล้วผมโดนอะไรตันวะคลิกเออวีล่าโอ้โห โอ้โหแล้วผมโดนวีล่าตันแล้วอาเลนดอเอเลเอานี่ไงโดนลิเลน่าโอ้โหหายสองเลยเหรอเฮ้ยลิเลน่าผมใส่สวยเกินเอาอย่างนี้ไม่รอดนะเนี่ย double kill เฮ้ยลิเลน่า skin สวยไม่พอความเก่งด้วยโอ้โหมีความเออโหแม่ง skill skill สอง flick เข้าไปล่นระยะด้วยโอ้โห เก่งไปพี่นะแต่เมื่อกี้นี่คือแบบโอ้โหวีล่าแม่งตันสวยเอเลนดอร์ผลักสวยอาเลนแม่ง skill ulti เข้าไปสองโดนสองตัวอีกโอ้โห เซตฉากตายชัดๆนี่หว่าโอเคเห็นเพื่อนเอา dark แล้วก็ช่วยเพื่อนเอา dark เลยครับ เรายืนเลนน่าจะได้สลับเลนไวๆนะเพราะว่าเลนล่างมันป้อมแตกแล้วนะครับ carry แบบ carry จะสลับดีไหมวะเออไม่ต้องสลับดิเพราะว่าแบบ carry มันฝั่งนู้นมันยังมีป้อมให้ตีเราก็ไม่ต้องสลับนะครับโอเค ตอนนี้ก็ขึ้นตัดเลือดไว้ก่อนนะครับเวลาเราเจออาเลนคือไม่ต้องรีบทารอนก็ได้นะเพราะถ้าเราเจอทารอนแล้วเราจะแบบตีสู้มันไม่ได้เลยนะครับมันเด้งเลือดสวนเราแบบเวอร์เกินนะครับผมเคยลองแล้วนะครับแบบทารอนมาเงี้ยแล้วแบบ ลองไปตีวัดกับมันอะไรเงี้ยเออไม่ไม่ไหวนะครับเอาตัดเลือดมาก็ยังพอแบบวัดกับมันแบบถ้าสมมุติถ้าเราแบบโดนดักในเลนอย่างเงี้ยเออมีตัดเลือดก็ยังพอแบบแบบเขาเรียกว่าไง รอดมีอัตราการรอดมากกว่าทารอนแล้วกันนะครับ <laughs> โอเค เนี่ยครับถ้าไม่มีอะไรทำนะถ้าแบบไม่ได้ไป gank fight ไม่มีเราก็เลยครับเก็บมังกรเล็ก เก็บ creep เล็กตรงเลนไปนะครับมันก็จะทำให้เราแบบมีตังค์มากขึ้นนะครับ โอเคเราเคลียร์ creep ไปเลยครับอ่าถ้าสมมติถ้าเราทีมเราได้ dark แล้วเรามี vanguard นะอย่าปล่อยให้ vanguard มันเคลียร์นะมันเสีย wave ฟรีนะเราก็มารับ wave สักหน่อยนะครับ เออแล้วเลนบนเขามีประเด็นแต่ตรงกลางผมไม่มีใครมาเอาผม take wave เลยนะเออนั่นแหละสวยเลยครับเฮ้ยวีรามจะจุ๊บผมโอเค creep ล่างชนนะครับโอ้ยโอ้ย โอ้โหโอ้โหตีไปเลยครับตีไปเลยผมกด skill สองกด skill สองยังไม่เจ็บหรอกนะครับ โอเคแล้วเราก็ไปเอาเลนล่างอ่ะสมมติได้อย่างเงี้ยโดนอาเลนดักอะไรเงี้ยก็ skill สอง skill ulti อะไรให้แม่นๆแล้วกันนะครับ โอเมนมันเป็นตัวอาเลนมันเป็นตัวที่แบบมันไม่ได้จับตายเราแบบตายร้อยเปอร์เซ็นต์นะเรายังพอแบบถ้าเรามี flicker หรือ ulti อย่างเงี้ยเราก็ขัดขืนได้นะแต่ถ้าแบบ เราไม่มีอะไรเลยเราก็อย่าไปเดินมั่วนะครับโอเมนนะมันเป็นตัวที่แพ้ทางครับแพ้ทางอาเลนเราต้องรอแบบเขาเรียกไงรอเพื่อนมาซ้อนนะครับประมาณนี้โอเคกลางได้นะผม flick จับเอเลนดอร์ได้นะผม flick เข้าไปแล้วจับเฮ้ยอะไรเฮ้ยเมื่อกี้ไม่นับนะเว้ยเมื่อกี้ไม่นับนะเว้ยโอ้โหโอ้โหโดนโดนยาวแล้วผมเดินออกไม่ทัน <laughs> อะไรวะไอ้นั่นโอ้ยโอ้โหนอกจากจะตายโง่แล้วยัง <laughs> เสียป้อมไล่นะคือโอเมนเนี่ยมันผมอะห่างหายจากโอเมนไปนานมากนะมันอาจจะมีจังหวะที่แบบ flick ไม่ทันอะไรเงี้ยนะครับแบบ flick เข้าไปแล้ว skill หนึ่งไม่โดนอะไรเงี้ยเออด้วยความที่ว่าเป็นเอเลนดอร์เราต้องเล็งเองใช่ไหมพอเราเล็งเองนะครับมันก็จะแบบมีแบบปัดนิ้วไม่ถึงบ้างอะไรเงี้ยนะครับมันก็ต้องมีแบบผิดพลาดอะไรกันบ้างนะครับแต่ผมรู้สึกว่าโอเมนอ่ะมันเป็นตัวที่แบบเล่นไม่ยากนะแต่ มันก็มีความยากของมันก็คือเราอ่ะต้องกด skill ให้ทันนะครับพวก skill หนึ่ง skill สองนี่คือเวลาเราตีแบบพอเราแบบเก็บ stack passive เต็มใช่ไหมมันจะตีรัวตีเร็วแล้วเป็น true damage ไอ้ตรงนั้นน่ะ มันจะตีช่วยลด skill สองและ skill หนึ่งของเรานะครับมันจะอ่าอย่างเงี้ยพอเข้าโหมดฟันอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยใช่ไหม skill หนึ่งเราจะรีกับ skill สองเราเนี่ยจะรีไวมากนะครับซึ่ง เราเนี่ยเวลาอยู่ใน fight เนี่ยเราตีฟรีอย่างเงี้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหแล้วโดนดักสวยแล้วมาดิฟันฟันสู้ฟันสู้ฟันสู้เอาลงมาแล้วผมขางสวนเลยแล้วฟันสู้เฮ้ยเรื่องมันไม่ลดเลยท่านผู้ชมดูไอ้เชี่ยโดนเอลสูซ้อนตายนะเนี่ยทรงนี้ไม่น่ารอดอาจจะปุ๊บโอ้โหแล้วเต็มดอกเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วแบบ เกือบตายโอ้โหหายกลับบ้านแป๊บหนึ่งนะโอ้โหแล้วเอลสูไม่รอดสวยเลย โอเคกลับบ้านแล้วเฮ้ยเดี๋ยวไอ้มึงมาไงเนี่ยอาเลนไอ้เชี่ยเดี๋ยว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 วิ่ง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 เฮ้ยมันไม่มี ulti ใช่ไหมโอ้โหเกือบ โอ้โหเกือบโอเคอันนี้ไม่ต้องไปช่วยเพื่อนนะครับเลือดเราได้แม่งจะไม่ไหวอยู่แล้วนะอาเลนเดี๋ยวแม่งสวนเราซวยตายฟรีนะครับ การเล่นโอเมนที่ดีนะครับเราต้องทำยังไงเคลียร์เลนนะครับ <laughs> เราต้องทำเลนให้เพื่อนตลอดนะผมก็โอเมนมันเป็นตัวแบบแนวนี้อยู่แล้วนะครับมันต้องทำเลนให้เพื่อนนะ แล้วเอเลนดอร์ตรงนี้ใส่หรือเปล่าแล้วผม flick เข้าไปเปล่ามาเดี๋ยว flick เข้ามาแล้วผมเกี่ยวโดนอ้าวเอเลนดอร์โดนไปแล้วตรงนี้เราจับขึงแล้วดึงขนจนตายฮะ เอเลนเอเลนเจเอเลนดอร์เลยเหรอเฮ้ยเล่นโอเมนนะครับถ้าเจอเอเลนดอร์นะเราปล่อยให้เขาแบบ skill เล่นเองนะให้ปล่อยให้เขา skill แบบจุ๊ไปเองนะเราเดินเข้าไปดูเชิงเขานะอ่ะอย่างเงี้ยอ่าโอเคคีบเขาเราตีครับ อ่าเพื่อนเขาเอา dark เราตีบ้านอย่างเดียวครับ <laughs> อู้หูแล้วมันมาเยอะจัด โอ้โหถ้าเจอเอเลนดอร์อะไรเงี้ยเราก็แบบให้เขาแบบ skill ไปก่อนแล้วเราค่อยแบบดูเชิงว่าเขา skill ไปหรือยังเราค่อย skill ตามนะเราไม่ต้องรีบ skill ก่อนนะเราจะว่าวนะครับประมาณนั้นเราผมเจอมาเยอะแล้วนะครับอะไรประมาณนี้ เฮ้ยแล้วเพื่อนมันใส่เลยเหรอโอ้โหแล้วมันได้เอลสูแล้วเฮ้ยผมต้องดัน wave ขึ้นไปก่อน เพื่อนเราจะได้ตีได้เฮ้ยไม่น่าได้ดัน wave แล้วไม่น่าได้ดัน wave แล้วโอเคโอเคขอ มาดิมาดิถ้าผมจะใส่เอาอาเลนแล้วอย่างนี้ผมกระตุกแล้วขังลงไปเลยแล้วฟันตรงกลางดงแล้วกด skill สองให้ทันครับฟันเข้าไป skill หนึ่งดึงเข้ามา skill สองให้ทันครับแล้วดันเข้ามาแล้วดึงเข้ามาเอ้ยเอาเก็บหมดเก็บหมดอ้าวเก็บหมดโอ้โหเก็บหมดอ้าวช็อตนี้ต้องให้ผม triple kill โอเมนยืนฟรีตีบ้านแตกสแลกพังหมดโอ้โหเป็นไง ช็อตเมื่อกี้นี่คือแบบ ยืนฟันไม่เห็นหัวไม่เห็นหางนะครับ <laughs> กด skill แบบหูดับตับไหม skill หนึ่งนี่คือเล็งทีนี่เลือดตาแทบกระเด็นนะครับ นะการดึงศักยภาพของโอเมนมาให้สุดผมบอกแล้วมาดินี่แล้วมันจะมายืนแหลมก็โดนดิฮะ แม่ยืนแหลมก็โดนไปครับปลาย skill โอเมนนี่มันน่ากลัวนะ skill หนึ่งโอเมนนี่ไปปลายนี่มันหลอนสุดๆนะครับ มาแล้วได้บ้านอย่างนี้แล้วผมจบแบบไม่รีรอแล้วแตกไปเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โห โอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะเป็นกำลังใจต่อไปกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับอย่าลืมเอาโอเมนของผมฝึกกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I am the storm that is approaching.